มาดูพลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่ที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนผ่านช่วงชีวิตคุณนะคะ จากอดีตสู่ปัจจุบันรวมไปถึงแนวโน้มในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ ด้วยพลังงานความรักเนี่ยนะคะ ก็คือที่คุณจะไปออกแบบชีวิตระหว่างคุณกับลูกนะคะ สุดท้ายเชื่อสินะคะ ความรักเก่าของคุณมันได้ปิดลงละเหมือนหนังสือเล่มนี้ ต่อไปในอนาคตนะคะ เชื่อว่าลูกๆของคุณน่ะเขาจะกลับมาดูแลและยืนเคียงข้างคุณ เป็นคนที่สื่อได้เลยนะว่าบางทีเขาอาจจะเป็นนักเดินทางที่เดินทางเคียงข้างคุณไป ตลอดเส้นทางที่คุณเดินก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่ให้กับเราในคลิปนี้เหมือนไพ่บอกว่า ความรักที่ทำร้ายนะคะ มันควรจะจบนะคะ ไม่ควรที่จะยื้อ เพราะว่าใดๆแล้วอ่ะเชื่อว่ามันไม่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยและลูกมีความสุขแน่นอน เหมือนกันที่คุณกำลังทำอยู่ก็คือปิดจบความสัมพันธ์นี้นะคะ ปิดหนังสือเล่มเก่าไปแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคะ การให้อภัยนะคะ การให้อภัยมันสื่อถึงว่าอย่างน้อยคุณก็ได้ใจที่เป็นอิสระของคุณกลับคืนมา ใจที่เบาสบาย การตัดเวรกรรมต่อเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คือจะไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันละปล่อยเขาไปใช้กรรมในผลการกระทำของเขา ส่วนคุณจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะจักรวาลกำลังจะผลักดันให้คุณก้าวออกไปเจอสิ่งดีๆเนี่ยนะคะ ตามที่ไพ่ให้กับเรามาเนาะ ซึ่งสุดท้ายนะคะ บางครั้งนะคะ ความรักที่แท้จริงนะคะ บางครั้งมันก็ไม่ใช่แบบความรักที่มันเกิดจากคู่ชีวิตเนาะ บางทีอ่ะอาจจะเป็นความรักของคุณเองนะคะ ที่มอบให้กับลูก หรือบางทีอาจจะเป็นความรักบริสุทธิ์ของลูก ที่เขามอบให้กับคุณ และสิ่งสำคัญเลยก็คือ ความรักที่ตัวคุณเองอ่ะมอบให้ตัวเองนะคะ อันนี้คือพลังงานที่ไพ่สื่อให้กับเราในคลิปนี้เนาะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย